สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ วันนี้พบกับผมครับหมอไพภูไทปั้นบ้าน วันนี้อยู่ที่ถนนวัฒนธรรมผู้ไทหนองสูงนะครับ ซึ่งเป็นมื้อนี้เป็นมื้อจัดงานเป็นมื้อแรกนะครับ คนหลายขนาดคนหลาย อ่า ถือเป็นการมาปิด ปิดงานก็ได้ครับเพราะว่าเขาเปิดงานตอนบ่ายสามโมงนะ ถนนสายนี้คนฟ้อนเต็มครับ งามขนาด
ก็ภายในงานนะครับก็ได้มีการนำสินค้าพื้นบ้านมาขายนะครับ มีว่าจะเป็นเสื้อผ้าผ้าทอมือนะครับ อ่าแล้วก็ของกินขนมขบเคี้ยวต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ อ่าผ้าฝ้ายเย็บมือนี่งามหลายครับ แล้วก็ยังมีการแสดงนำครับไปชมครับ
โอเดพลาตกมาถึงสามคอย ลมพัดมาไว้ม้อยไอ้ละไปนอนทาง ผู้เลอเด โอเดหนาวมาพ่อกะดัง หนาวมาพ่อกะดังไปนอนมันกินก่อนแต่หมอนไอ้เอ๋ย โอเดถึงเมื่อเดินโคกนาเพื่อละมาดำหน้าห่วง ยังแล้ว โอเดเพื่อเรามัดกาเพื่อเรามัดกาพาน้องก็นานา พาน้องก็นานาไอ้เอ๋ยไอ้เอ๋ย ตั้งนี้แล้วคือนางฟ้าเก่งขอนกลางหน้าน้ำขึ้นผา
นี่
ฝนเอ๋ยฝนมีตกหยาดย้อย ก้อยท่าแต่ละตา สู้เบิ่นปล่อย ก็รอน้อยแม่เพิ่นแพงก็รอน้อยแม่เพิ่นแพงเอ้ย
โอ้เด้น้องสาวเอ้ยสาวไทยเอ้ย ท่านผู้จบแน่น้องกันพงามแน่น้องกินดองให้สำข้าวได้เด้อ หรือว่าน้องยังแก้มเราให้ไพ่จะปาเบน หรือว่ายังสิ่งอะไรเป็นของจะมันก่อน ให้เป็นสิ่งที่ได้แงนหน้าอยู่เป้าได้พุ่นแล้ว นี่แล้วเป็นว่าไม่ให้น้ำนี่นาแท้นอ ไม้นาน้ำเดียวฝนตก
ครับในงานมื้อนี้นะครับก็นอกจากอันได้ การแสดงต่างๆนะครับ ก็ยังมีงานเงาะร้านครับร้านร้านค้าเนาะ ของขายของมีว่าเป็นเสื้อผ้าครับ พวกผ้าไหม หรือว่าผ้าฝ้ายเย็บมือนะครับซึ่งเป็นสินค้า ของ สินค้าหลักของเอ่ออำเภอนี้ครับของคนผู้ไทยเนาะ ครับ
ผู้ไทยปั้นบ้าน
อันนี้ไข่ปลาครับเป็นบ่
ไข่ไข่ปลา
ไข่ปาล์มค่ะไข่
มก
ไข่ปลา
ปาล์มไข่เ
ไข่
ฮะไข่ปั๊ม
หมือนทอดไข่แต่ไม่ใช้น้ำมันค่ะใช้
ไข่ปลาลูกชิ้น
โอ
ใบตอง้ค่ะ
ลูกชิ้นนึ่ง
ใช้มือตองบ้าน
ลูกชิ้น
สมุนไพร
เฮาเฮ้ย
ลูกชิ้นหนึ่งสมุน
สมัยโบราณโบราณอีหลีปาล์มไข่นั่นไข่ปาล์มนั่น
ลูกชิ้น อืมห่วยมีเคยกินเลย
เมน
งานผู้ไทยหนองสูงเรา
ต้องมาหากินแถวทางผู้ไทยหนองสูงเด้อ
อืม สาวผู้ไทยครับ
สาวผู้ไทยเด้อ สาวผู้ไทยรุ่นคุณยายนะคะ
<laughs> โอ้ยคนหลายครับพี่น้องครับ พอเดี๋ยวมาเที่ยวงานแบบมียานโควิดกันเลยครับพี่น้อง แต่ก็โมนครับโมนครับพี่น้อง
อันที่จริงนะภายในงานนะมีการแสดงหลายอย่างคักครับ แล้วก็ทั้งโอะทั้งร้านค้ากันหลายครับ การแสดงกันหลายบ่ไผดท้ายมามีเมิดครับพี่น้อง <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับเติมพลังเจอเฮอบ่ไผนะครับโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับบ่ไผผู้ไทยปั้นบ้านเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ชมคลิปนี้จบครับ เดี๋ยวหาอันเอ็ดคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้ชมอีเถอนาต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ